มาดูกาชาดีกว่านะครับสำหรับกาชาต้นเดือนนี้นะครับที่อยู่ในเทศกาล3 ปีนะแต่ก็ไม่ได้เป็นไข่รวมฮิตยอดฮิตอะไรอะไรนะครับแบบนี้แต่เป็นไข่สายเวทนะครับที่น่าจะเป็นหนึ่งในของที่เดือดที่สุดนะครับตั้งแต่เคยขายมาเลยนะครับสำหรับสายเวทนะครับไปดูกันว่าคืออะไรกับทางด้านของ Celine Kimi Scroll นะครับผมก็เป็นไข่น้องบอสนะครับเซรีนนะครับบอสตัวนี้ก็เข้ามาตั้งแต่เกมเปิดเนาะนะครับ Horror Toy Factory ใครที่ยังไม่เคยไปลองตีเนี่ยก็ลองไปสัมผัสประสบการณ์กันได้ แม้ว่าทั้งขยะหรืออะไรต่างๆสำหรับ dungeon นี้เนี่ยก็แทบจะไม่มีประโยชน์แล้ว แต่ที่จริง Celine Ribbon ก็ถือว่าเป็นหนึ่งไอเทมที่ราคาผมเรียกมันว่าค้างฟ้าแล้วกันนะ เพราะว่าไอเทมนี้เนี่ยหาได้ตั้งแต่เกมเปิด แต่ราคาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่เลยนะครับผมก็อาจจะไปหากันเพิ่มได้ เพราะว่าไอเทมที่เข้ามา combo กับ Celine Ribbon ด้วยนะครับไปดูภาพรวมของกาชากัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมรอบนี้มีอาวุธ Ancient เข้ามาถึง 3 อันนะครับ แล้วก็แต่ละอันเนี่ยออกง่ายยากไม่เท่ากันนะครับ น่าจะเรื่องเขาเรียกว่าอะไร บอกไม่ถูกแต่ว่ามันมีอันที่ออกง่ายสุดๆด้วยนะครับผมแล้วก็ Mob Scarf rerun อยู่บรรทัดที่ 2 เฮ้ย มันออกง่ายหรือเปล่าเนี่ย ไปดู Celine Dress กัน โอ้โห คุณสมบัติ <laughs> นอกจากจะมีหลายวรรคแล้วนะครับ ยังยาวอีกด้วย โอ้โห ก็เป็นถ้าให้พูดตามตรงก็คือเป็น combo สุดท้ายของเซตเซรีนแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีเซรีนบรูซที่เป็น Type K ถูกไหมเสื้อตัวนี้นะครับ combo กับเซรีน Type K นะครับไม่ได้ combo กับเซรีนบรูซธรรมดานะมาดูคุณสมบัติของมันกันก่อนนะครับ พื้นๆเลยนะครับ MATK 50 นะครับ แล้วก็ลดไล่ 10%ที่บวก 7 ถือว่าดีแล้วนะครับ แล้วก็บวก 9 ได้ตีทุกธาตุ 10%บวก 11 ลด delay อีก และบวก 12 ก็ลดอีก 5 เหรอ ก็กลายเป็นว่าบวก 12 เนี่ยลด delay 15 ถ้ามองตรงนี้นะ มันดูแบบว่าเหมือนเสื้อ 17.1 ที่ตัด MATK หน่วยออกไปประมาณ 100 หน่วยนะครับผม ซึ่งถ้าเอาแค่นี้แน่นอนว่าสู้เสื้อ 17.1 ไม่ได้ แต่นะครับผมมี combo ที่ทำได้ง่ายๆ และทรงพลังนะครับผมเอาไปดู combo แรกกันก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็น combo ที่ได้รับความนิยมน้อยสุด แต่ก็ดีสุดๆเหมือนกันนะครับ combo นี้บอกว่านะครับใส่กับ Evil Spirit Glove นะครับถุงมือใหญ่นะฮะ MATK บวก 10%เพิ่มโอกาส Perfect Hit 10%นะครับแล้วก็เพิ่ม damage ทางเวทมนต์ต่อศัตรูทุกขนาด 15 เลยนะ นี่มันโหคุณสมบัติอย่างกับถุงมือใหญ่กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคิงชมิดอะนะครับผมเมื่อโจมตีทางกายภาพมีโอกาสเพิ่ม damage ทางเวทมนต์ต่อ monster ทุกเผ่านะครับยกเว้น player เป็นเวลา 10 วินาทีเพิ่มขึ้นมา 15% ถ้าพูดกันสั้นๆก็คือ นี่มันสำหรับสาย auto spell นะครับผมแต่ถึงจะไม่ได้เป็นสาย auto spell นะครับเพียงแค่ใส่ถุงมือใยกับเสื้อตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าถุงมือใยกลายเป็นประดับสายเวทเทพๆอันหนึ่งแล้วนะสำหรับเรื่องความแรงเท่านั้นนะครับคือแรงมากนะครับ MATK 10% แล้วก็ตีขนาดอีก 15 นี่คือแรงจัดๆนะครับผมไปดูต่อไป combo กับ Celine Ribbon นะครับหมวกนะครับผมเพิ่ม damage ทางเวทมนต์นะครับ Holy Shadow Poison Ghost นะครับเท่ากับผลรวมค่าอัปเกรดรวมกันของ Celine Ribbon แล้วก็ Celine Dress สมมุติว่าทั้งคู่บวก 11 ก็จะเป็นเพิ่ม damage นะครับ4ธาตุนี้นะครับเวท4ธาตุนี้ Holy ใครใช้ได้บ้าง Bishop Royal Guard ถูกไหม Shadow โอ้โห Shadow น่าจะน้อยจัดๆนะครับผมและ Poison ก็ตอนนี้ก็ยังน้อยที่จะใช้เวทธาตุนี้ และก็ Ghost นะครับที่เป็นทางด้านของ Warlock นะครับผมถ้าบรรทัดนี้ผมสำหรับผมว่าไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่า Holy คือแจ่มมากก็นะครับใครที่เล่น Bishop นะครับผมว่าอันนี้อโดรามัสก็ดูน่าสนใจมากนะครับผมต่อมานะครับเมื่อค่าอัปเกรดรวมกัน 19 ขึ้นไปนะครับได้ MATK 15% ก็เยอะนะครับผมและทางด้านของค่าอัปเกรดรวมกันนะครับ 23 เพิ่ม damage ต่อศัตรูทุกธาตุนะครับโห นี่เป็นตัวคูณที่หายากมากๆ แล้วให้ถึง 20% แต่เงื่อนไขค่อนข้างยากนะครับ ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หมวกหรือเสื้อนะครับที่บวก 12 แล้วก็อีกชิ้นบวก 11 ถือว่าค่อนข้างยากนะ แต่โคตรแรงนะครับ แรงจัดๆเลยนะครับผม โอ้โห แล้วสุดท้ายนะครับ combo ของหายากนะครับผม Celine Boot K นะครับผมหรือ not for sale Celine Boot K ทุกๆการอัปเกรด 1 ขั้นของเสื้อนะครับได้ MATK 10 นะครับ อันนี้เหมือนมาชดเชยที่ผมบอกไปว่าถ้าเสื้อเปล่าๆเนี่ยเหมือนเป็นเสื้อ 17.1 ที่ตัดทางด้าน MATK หน่วยออกไปนะครับ ก็อันนี้ชดเชยได้เท่าเทียมนะครับ แล้วก็ลดไล่5บวก 11 นะครับ เวทน้ำลมดินไฟ neutral 10% แล้วก็บวก10บวก13 เกาะไม่ถูกทำลาย แต่ผมมองว่า combo กับประดับ Celine Boot เนี่ยมันถามว่ามันแรงไหมมันแรงแต่ว่าที่จริงมันเหมือนส่วนหนึ่งเนี่ยมันไปชดเชยกับทางด้านส่วนที่หายไปของคุณสมบัติพื้นฐานของ Celine Dress อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นส่วนที่ได้มาจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะแค่ลดไล่กับเวททุกธาตุ 10%นะครับ ซึ่งผมมองว่าก็ถามว่าคุ้มไหมก็ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่กับประดับ Celine Boot เนี่ยนะครับ MATK หายไป100หน่วยเลยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมี Celine Boot ก็ใส่ Celine Boot ครับ เพราะว่ามันก็แรงอยู่แล้วนะครับ ภาพรวมนะ combo ที่ส่วนใหญ่จะทำกันก็คือหมวกเสื้อประดับถูกไหมนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งในเซตนะครับสายเวทที่แรงที่สุดนะครับตอนนี้นะครับผม แล้วก็ auto spell ก็คงจะแรงมากๆเหมือนกันนะสำหรับถุงมือใยนะครับ ใครที่แบบว่าไม่มี Celine Boot เนี่ยนะครับผมว่าใส่ถุงมือใยเนี่ยเผลอๆนะแรงไม่แพ้ใส่ Celine Boot เลยนะครับแต่ถ้ามี 2 อย่างก็ใส่ 2 อย่างก็ได้นะครับผมเอาล่ะนะครับนี่ก็เป็นของ rare การันตีนะครับที่เปิดไข่ 500 ฟอง แล้วก็รับไปเลยนะครับ Celine Dress นะครับผมเวอร์ชัน not for sale ต่อมานะครับผมประดับนี้เนี่ยก็เป็นซีรีส์นะครับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากรอบแรกสุดนะครับก็คือ Luna Blessing ที่เข้ามาพร้อมกับเสื้อ Luna นะครับไปดูคุณสมบัติมันกันนะครับ อันนี้เป็นชิ้นที่ 3 แล้วนะครับ ชิ้นที่ 2 คือโซล่านะ แล้วก็สุดท้ายนะครับของสายนะครับก็คือมันต้องมีอะไรนะลูน่าพระจันทร์พระอาทิตย์โซล่าถูกไหมแล้วก็ดวงดาวนะครับ Stellar Blessing นะครับผมคุณสมบัตินะครับผมด้านบนเหมือนเดิม แต่ถ้า combo กับเสื้อนะครับ Luna Eclipse Armor จะได้คุณสมบัติดังนี้นะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการแก้ข้อเสียแล้วก็เพิ่มความแรงถูกไหมอันนี้ก็คือให้ ASPD ให้ลดไล่นะครับผมสำหรับทางด้านของ Soul Reaper เนี่ยได้ทั้ง 2 อย่าง ส่วนทางด้านของ Star Emperor อาจจะใช้ได้แค่ ASPD นะครับแล้วก็เพิ่ม damage นะครับด้านบนเพิ่ม damage แล้ว ด้านล่างเพิ่ม damage อีก ตีบอสแรงขึ้น 8%นะครับทั้งกายภาพและก็เวทมนต์และนะครับอันนี้เป็นของ Star Emperor เมื่อโจมตีทางกายภาพระยะใกล้ทั่วไป มีโอกาส 16%ที่จะใช้ Falling Star Level 10 ออกมานะครับ อันนี้ต้องอธิบายนิดนึงนะครับ มีวงเล็บด้วยจำเป็นต้องใช้ flash click ก่อนนะครับ อ่ะ ไอ skill Falling Star เนี่ย ดาวตกของ Star Emperor เนี่ย มันจะทำงานก็ต่อเมื่อนะครับเรากด flash click ใส่เป้าหมาย และตอนนั้นเนี่ยเราไล่ buff Falling Star เอาไว้แล้ว ถูกไหมครับ พอกด flash click ใส่ มันก็จะมีดาวตกลงมานะครับ เป็นระยะเวลา 10 วินาทีสำหรับเป้าหมายที่ติด mark flash click ถูกไหม แต่ทีนี้นะครับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันบอกว่าโจมตีธรรมดาทั่วไปแล้วติด Falling Star ตกลงมาเลยนะครับ มันจะไม่จำเป็นจะต้องกด buff ทางด้าน Falling Star ติดตัวเอาไว้ แต่ว่าเพียงแค่ flash click เข้าไป ก็จะมีดาวตกลงมาหลังจากโจมตีแล้วนะครับทำให้พอกด buff Falling Star เข้าไปอีก มันก็เหมือนกับเป็นการเบิ้ลโอกาสเข้าไป 2 เท่านะครับผม เพราะว่าตัว Falling Star เนี่ยโอกาสก็ประมาณ 15-16%อยู่แล้ว มันก็จะตกถี่ขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยสำหรับใครชอบ auto spell นะครับ ไปลองเล่นดูได้ผมว่าแรงจัดจริงนะครับตรงนี้ อ่ะ ต่อมานะครับ อันนี้ก็คือแก้ข้อเสียของ aespa ที่ใช้ SP เยอะ ลดปริมาณการใช้ SP ลง 48 หน่วย เกือบครึ่งนะครับผมช่วยได้เยอะมากอันนี้ และสุดท้ายเพิ่ม damage Falling Star คุณกลัวไม่แรงใช่ไหม จัดไปเลยครับ damage Falling Star 32%จุกๆ และสุดท้าย damage aespa 16 แปลว่าประดับนี้นะครับ ถ้าใส่ combo หมดสายกายภาพนะครับ ได้ตีใกล้ 8 นะครับ ตีบอส 8 แล้วก็ damage skill 32 โคตรแรงนะครับ แรงสุดๆสำหรับประดับนี้ส่วนสายเวทนะครับสำหรับ Soul Reaper ก็จะเป็นตีทุกประเภท 8 นะครับผม แล้วก็ตีบอส 8 อันนี้ก็คือเป็นตัวคูณเดียวกันนะ และต่อไปก็คือ damage skill 16%อาจจะไม่ได้ damage skill เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือน Fall เออไม่ใช่ได้ 32%เหมือน Falling Star แต่ aespa นะครับผมว่าแค่นี้นะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วที่คุณจำเป็นต้องซื้อประดับชิ้นนี้ ถ้าคุณเป็น Soul Reaper และมีเสื้อ Luna Eclipse โอเค ประดับนี้ล็อกขวาเหมือนเดิมนะ ตามคอนเซปต์ของมันนะครับ แล้วก็ ไปดูอาวุธ Ancient 3 อันแบบไวๆกันดีกว่านะครับผมกระทา Sorcerer นะครับกระทามือเดียวสาย Diamond Dust นะครับผมตี Undead แรงขึ้นด้วย เวทธาน้ำแรงขึ้นด้วย จบการรีวิวนะครับผมถามว่าดีไหมดี แต่ว่าตอนนี้นะครับน่าจะไม่ค่อยแตกต่างจากอาวุธ OS สักเท่าไหร่นะครับถึงจะเล่นสาย Diamond Dust โดยเฉพาะก็อาจจะไม่ได้แรงกว่าแบบชัดเจนนะครับผมต่อไปปืน Golden Rod Launcher นะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับสกิล Dragon Tail นะครับผมอันนี้ก็เอาไว้เล่น Dragon Tail ได้นะครับสกิลนี้น่าเล่นเหมือนกันนะครับผมไปลองดูกันได้นะครับสำหรับ Rebellion อันนี้เนี่ยออกง่ายกว่าไอกระทาซอยนะแปลว่าอะไรฮะทีมงานเขาอวย Rebellion นะเป็นไงสายเวทโอ้โหเอาอีกแล้วนะครับผมเป็นคนเล่นซอผมเจ็บเลยนะครับสายเวทโดนบูลลี่อีกแล้วนะครับอ่ะแล้วไปดูอันสุดท้ายอาวุธ Ancient ออกง่ายกว่าไอ้ปืนเมื่อกี้อีก Master Soul Rifle นะครับผมก็ไม่รู้ว่าตอนที่ Developer เนี่ยคิดไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเขาแบบได้แรงบันดาลใจจากอะไรเขาเพิ่งดูหนังเรื่องไหนมาหรือเปล่านะครับเพราะปืนนี้เป็นสาย Auto Spell นะครับผมให้ MATK มาด้วย แล้วยิงติด Auto Spell Soul Strike oh my god Soul Strike เนี่ยนะให้ตายเถอะมันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียวแต่ก็มีโอกาสติด Soul Explosion ด้วยนะครับผมแต่โหพี่ครับผมเป็นมือปืนอ่ะ <laughs> มันก็ดูเป็นสายที่แหวกแนวดีนะก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่ามันจะไปได้สักแค่ไหนนะครับผมออกง่ายจัดๆนะอันนี้ผมอยากเห็นคนเล่นเยอะมันออกง่ายขนาดนี้นะครับผมและก็ของ rerun นะครับผม Mob Scarf ไม่ต้องมีโทษทีโทษทีผมจะไป Mob Scarf แล้วย้อนก่อนลืมไอเทมชิ้นนี้นะเขาอวย Rebellion ใช่ไหมเขาก็เลยจัดไอเทม Rebellion มาให้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ Rebellion Scarf นะครับโอ้คุณสมบัติยืดยาวเห็นอย่างนี้เนี่ยเป็นประดับนะครับผมไม่ได้ล็อกข้างด้วยนะใส่ได้2ข้างเลยดังนั้นนะครับคุณสมบัติที่จะได้ก็คือเพิ่ม damage กายภาพ 5% ไม่ได้เขียนอีกแล้ว damage อะไรอันนี้น่าจะเป็น attack เก่าแน่เลยนะครับผมเดี๋ยวนี้อ่ะน่าจะให้ทีมงานแก้ไขรายละเอียดแบบเชิงลึกครั้งหน้านะครับแต่ก็เพิ่ม damage กายภาพ 5% ลดไล่10นะครับผมแล้วก็ลด HP ใช้ไฟแดน5หน่วยโอ้เรียนรู้ทางด้านของ Eternal Chain 1 level เพิ่ม damage Quick Draw Shot 5% โอ้โหเพิ่มมาเยอะนะเนี่ยแล้วใส่ได้2ข้างด้วย Fire Rain ก็เพิ่ม damage ลด delay ให้ด้วย Shatter Storm นะครับผมโอ้เพิ่มหลายสายมากๆนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เพิ่มทางด้านของ Dragon Tail อีกด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้ออกยากมากนะครับผมระดับการออกก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับใส่ได้2ข้างเป็นประดับใครที่เป็น main Rebellion นะครับอยากลองเล่นสายใหม่ๆที่ไม่ใช่ทางด้าน Round Trip ก็ลองบิวของพวกนี้ดูได้นะครับผมก็มีทางเลือกนะครับให้ได้เล่นมากขึ้นนอกจาก Round Trip ที่น่าจะเบื่อกันแล้วนะครับผมแล้วก็ Round Trip เนี่ยก็คงจะต้องพูดตามตรงถูกไหมว่าไม่ใช่ skill ที่ล่าบอสได้นะฮะของ rerun ที่สุด top นะครับผม Mob Scarf กับแว่นรูนะครับถามว่าอันนี้ออกง่ายไหมผมคงไม่สามารถบอกได้นะแต่มันอยู่แถว2แต่ถ้าเขาแบบว่า ยึดมั่นในหลักการเนี่ยมันก็ควรจะแบบไม่หักหาน้ำใจคนที่เปิดม็อบสคราฟมาอย่างยากลำบากหรือเปล่านะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะฮะออกง่ายหรือออกยาก แต่ผมคิดว่าผ่านมาแล้ว 2 ปีเนาะม็อบสคราฟมันก็ต้องออกง่ายแล้วหรือเปล่านะครับหวังว่าทุกคนจะได้ม็อบสคราฟกับแว่นรูใส่กันทุกคน แล้วดูคุณดู combo ไข่นี้นะครับคุณเป็นอาชีพสายเวทนะไม่ว่าจะเป็น Bishop Sorcerer Warlock นะคุณสามารถเล่นเสื้อเซรีน ใส่หมวก ribbon ถูกไหมแล้วก็ใส่ประดับ แล้วคุณก็ใส่ม็อบสคราฟได้เลยคือคุณเปิดไข่เดียวนะครับเกือบครบเลยขาดแค่ประดับเองนะครับผมแต่ถ้าหาประดับเซรีน boost ไม่ได้ อย่างที่ผมบอกใส่ มือยายไปก่อน ดูจาก stat แล้วแรงเหมือนกัน หรือคุณจะเป็น Soul Reaper นะครับ คุณมีเสื้อลูน่าอยู่ คุณอยากจะ boost เอสป้าขึ้นไปอีก ก็เอาประดับสเตลล่าไปใช้ หรือถ้าคุณไม่มีเสื้อลูน่าคุณก็เปิดเซรีนเดรสแล้วคุณก็ไปใช้เซตที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับผมก็เลิกยุ่งกับเสื้อลูน่าไปเลย ถูกไหมดีเหมือนกัน นี่มีทางเลือกให้ผู้เล่นเยอะมากนะครับเกมเราแล้วก็มีทางด้านของ Shadow Skill นะครับ Sorcerer Psychic Shadow นะครับผมมี Shadow Mail นะครับ Catnip Shadow สุดท้ายก็เป็นทางด้านของ Shutter Buster นะครับ อันนี้ก็เป็น Rebellion ถูกไหมเอาไปดูคุณสมบัติกัน เริ่มที่ Sorcerer ครับผม Psychic Shadow อย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ Shadow Skill ของสายเวทเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะบวกเวทธาตุนั้นๆ ที่มันตรงกับชื่ออย่าง Psychic เนี่ยก็จะบวกธาตุ neutral ถูกไหม แล้วก็ใส่รวมกันนะครับ เพิ่มโอ้โหแรงนะ เพิ่ม damage เท่ากับค่าเกรดรวมกันนะครับ เพราะว่าปกติ damage skill Psychic Wave เนี่ยก็ไม่ได้หาง่ายนักนะครับ มันก็มีแหละ แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าตัวเลขเยอะเวอร์เหมือนหลายๆ item หลายๆ skill นะครับ อันนี้ให้มา 30%ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ damage เวทไร้ธาตุเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างหายากนะครับ อย่างการ์ด DY ก็มีราคาสูงถูกไหมเอาไปต่อนะครับชิ้นอื่น เสื้อ โอ้เพิ่ม damage ขึ้นอีกทุกๆการอัปเกรดโอ้โห เฮ้ยเซตนี้แรงมากสำหรับ Psychic Wave นะครับ Psychic Wave แรงขึ้น 25%น่ะทุกคนรวมกับเมื่อกี้เป็น 55 คือเซตนี้สำหรับคนเล่น Psychic Wave แล้วเป็น skill หลักที่ยังไงก็เล่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเล่นสายไหนควรมีนะครับชิ้นนี้เอาไปดูรองเท้าลด SP โอ้โห Sorcerer คุณครับ เรานี่มันถังน้ำมันถัง SP อะนะครับ เอามาทำไมลด SP คือผมต้องการไหมนะครับแต่เข้าใจเป็น concept แหละนะครับผมอาชีพอื่นก็คล้ายๆกันนะฮะต่อนะครับผมที่แมวกันบ้าง อันนี้มันเป็นตัวอาชีพเสริมนะครับ ดังนั้นส่วนที่ใส่มันจะแปลกๆนะครับ อย่างถ้าส่วนหลักมันเป็นถุงมือเนี่ยมันจะไปใส่กับโล่แล้วก็เสื้อนะครับผมมันไม่ใช่ใส่กับประดับนะโอเค อันนี้ก็คือ Catnip Meteor นะครับใครที่ซื้อทางด้านของปลอกคอแมวมาก็อันนี้ก็อวยขึ้นมาอีกนะครับผมผมคิดว่ามันแรงขึ้นแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะตรงกับบิวที่มันบิวไว้หรือเปล่า เพราะว่าด้วยความประหลาดของช่องใส่ item ด้วยนะครับอ่ะไปดูชิ้นต่อไปกันลด cooldown นี้อีกเหรอนะครับแล้วก็เพิ่ม damage Catnip Meteor ขึ้นอีก แต่ตอนนี้ damage skill Catnip Meteor เหมือนมันจะเยอะมากแล้วนะครับสุดท้ายนะครับผมอ่ะโอ้อันนี้ดีนะ เพิ่ม damage เวททุกขนาดนะครับ เสียดายใส่ได้แค่โดแรมนะครับ ไม่งั้นนี้อาชีพสายเวทอาชีพอื่นน่าจะแบบอยากได้ด้วยนะครับ โอเค ไปดู Rebellion กันบ้าง อันนี้ผมรู้สึกว่ามันจะ เป็นสายที่ยิงบอสแรงด้วยใช่ไหมนะครับ skill นี้นะครับผม Shatter Storm หรือ Vanishing Buster ขออภัยด้วยนะฮะข้อมูลไม่แน่นเลยนะครับสำหรับสาย Rebellion สายนี้นะครับผมอ่ะแต่บวกตีไกลให้บวกลดเอ้ยเดี๋ยวนะ ด้านบนมันเพิ่ม SP เหรอ แล้วก็เพิ่มตีไกล แล้วก็ลดการใช้ SP อ่ะแต่ว่าเพิ่ม damage skill 2 skill นะ Shatter Storm กับ Vanishing Buster แค่ครึ่งเดียวกับผลรวมอัปเกรดนะครับ ดังนั้นก็จะได้แค่ 15%นะครับ ไปดูชิ้นอื่นแต่นี้เพิ่ม damage skill ขึ้นมา 15%อ่ะเยอะอยู่นะฮะสุดท้ายโอเคนะครับก็เพิ่ม damage อีก skill นะครับผมสายนี้ก็คือเซตนี้มันเพิ่ม damage 2 skill เนาะนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ Shadow Skill กลับไปดูภาพรวมกาชากันอีกครั้งนะครับผมก็ไข่นี้ยา3สีมี BSB ด้วยนะครับก็ถือว่าขยะค่อนข้างดีนะมี Supreme ด้วยนะครับผมแล้วก็พิวเหลืองใครที่เป็นสายเวทผมคิดว่าไม่ควรพลาดนะใครที่แบบว่าแทบจะไม่มี item สายเวทเลยเป็นแบบสายฟรีที่เล่นสายเวทมาตลอดนะครับผมคิดว่าคุณเปิดไข่เนี้ยถ้าดวงดีเนี่ยอาจจะมีของที่สำคัญสำคัญครบตัวทันทีเลยก็ได้นะครับผมก็ขอให้โชคดีนะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับผมวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมก็คงจะต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ